พบกับนักเตะหมดสัญญาย้ายตัวฟรี Free Agent เอฟ เอ Class พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้วตอนนี้ เฉพาะที่ FIFA Online สี่ มันได้ทั้ง พี ซี และ mobile โหลดมาเล่นกันเลยทุกคน Go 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 สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบ เดือน หก ปี สองห้าหกห้า เหลือระยะเวลานะครับ อีกเพียงแค่ หกเจ็ด วันได้นะฮะสำหรับการเรียกตัวนักเตะ มาซ้อมนะครับในช่วง pre-season นะตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเข้าสู่ช่วง Final Stage ในการปิดดีลเฟรงกี้เดยอง <laughs> ชื่อนี้นี่หลอนหูมาก บางคนถึงขนาดเก็บไปฝัน ร้อนไปหมดแล้ว ผมไปที่ไหนผมก็เจอแต่หน้าเขา ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่ง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยนะครับ เช่นเดิมนะครับว่าท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ จริงๆวันนี้กะจะหยุดด้วยนะ แต่ว่าผมไปได้ข้อมูล เล็กๆน้อยๆนะครับมานะ ถือว่าเป็นการเพิ่มน้ำหนัก ในคลิปนี้ไปก่อนเข้าสู่ช่วงสัปดาห์ โรมาโน่นี่เขาบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่สำคัญเลยนะ เป็น key เลยอ่ะ เอาให้มันจริงแล้วกัน นอกรั้วปีศาจแดงนะครับ อัปเดตสถานการณ์ตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจ มากันที่ต้นคลิปเลยครับ เมื่อวานนี้ The Athletic ยู เค Tier สอง แรนข่าวบอกว่าเชลซีมีความมั่นใจในการปิดดิวเพื่อคว้าตัวราฮิมสเตอร์ลิง เฮ้ย มาไงวะ <laughs> ถ้าเกิดมีคนบอกผมเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วว่าเชลซีจะไปเดินดีลแบบจริงจังในการคว้าตัวราฮิมสเตอร์ลิง ผมคงจะถามกลับว่ามึงจริงจังวะเนี่ย <laughs> อะไรก็สามารถเป็นไปได้ในโลกของฟุตบอล ต่อไปนะครับรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน ทางด้านของเชลซีครับยื่นข้อเสนอไป bid แรกนะครับเหมือนกับว่าเป็นการลองเชิงที่ตัวเลข ยี่สิบห้า ล้านยูโรบวกกับ add-on ครับ แต่ทว่าโดนปัดตกไปแล้ว ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการตัวเลขประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านยูโร โดยทางเชลซีคาดการณ์กันว่าจะยื่นไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทางเชลซีนะครับต้องการตัวสเตอร์ลิงจริงๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการเม็ดเงินจากการขายทั้งกาเบรียลเคซุสที่ก็มีข่าวกับอาร์เซนอลแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงที่ล่าสุดก็มีข่าวกับเชลซี ให้ได้งบประมาณนะครับจำนวนเม็ดเงินนะรวมกันประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร แล้วทางซิตี้ก็ต้องการนะครับในการเดินหน้าเพื่อปิดดีลคาวินฟิลิปและกูกูเรย่าด้วยที่เป็นสองดีลที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังทำอยู่ณตอนนี้ ในส่วนของดีลขาออกนะครับของทีมสิงห์บลูพี่ตู้นะฮะยังคงงอแงอยู่เหมือนเดิมสรุปพี่แกจะกลับอินเตอร์มิลานณตอนนี้ข้อตกลงเหมือนกับว่าเริ่มเห็นเค้าลางครับในความเป็นไปได้ อันนี้รายงานจากผู้สืบข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ tier สูงมากนะครับ ทางสายของอินเตอร์มิลานนะฮะ confirm ว่าทางเชลซีนะครับต้องการค่ายืมตัวอยู่ที่ตัวเลข สิบ ล้านยูโร แล้วก็โบนัสในแบบที่ทำได้ยาก น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งทางอินเตอร์มิลานนะฮะก็พร้อมจะเพิ่มข้อเสนอ ตามจำนวนดังกล่าว เพิ่มเติมจากจาลูก้าดิมาซิโอ tier สองครับเขาบอกว่าจะไม่มีการแลกตัวใดๆทั้งสิ้นนะ และน่าจะไม่มีเรื่องของออปชั่นบังคับซื้อขาด ไหนบอกรักเชลซีไงวะพี่ตู้เนี่ยตอนกลับมาแรกๆผมจำได้ หวานชื่นเลย กลับมาที่นี่เพราะว่าต้องการกลับมาใจสั่งมา อยากกลับมาพิสูจน์ตัวเองนู่นนี่นั่น สุดท้ายก็อยู่ไปอยู่มานะครับ อยากกลับอินเตอร์ซะแบบนั้น ท่านผู้ชมครับ มาที่ลิเวอร์พูลกันบ้าง เมื่อวานนี้ก็ปิดดีลนะครับ เปิดตัวอีกคนหนึ่ง คาวินแรมซี่ครับ แบ็คขวาอับเบอร์ดีน เจ้าหนูนะครับ วัย สิบแปด ปี นักเตะดีกรี ดาวรุ่งยอดเยี่ยมครับ แห่งลีก สกอตติช ค่าตัว สี่ ล้านปอนด์ แล้วก็ add-on นะครับ สองจุดห้า ล้านปอนด์ รวมกันเป็นแพ็กเกจ หกจุดห้า ล้านปอนด์ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์จากการขายในอนาคตอีก สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เซ็นสัญญานะครับ ห้า ปี ใครเคยเล่น อาร์ วี บ้าง ลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าเกิดเปรียบนะ ดังฮีโร่ใน อาร์ วี ก็เป็นฮีโร่ต้นเกม เป็นพวกนาคอส ลูกอะไรพวกเนี้ย ส่วนแมนยูเหรอ ยอนครับแม่ง late game <laughs> ดาวินนูนเยสนะครับ ฟาบิโอ คาวันโย แล้วก็คาวินแรมซี่ นี่คือ สาม นักเตะที่หงแดงลิเวอร์พูลจากการเซ็นสัญญา นะโจนครับจาก โก ดอท คอม นักข่าวสายตรงของลิเวอร์พูลนะฮะ เชื่อว่าหลังจากที่สโมสรจัดการปิดดีลแรมซี่ นี่น่าจะเป็นการซื้อผู้เล่นคนสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามนะครับ คาดการณ์กันว่าเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์หน้า น่าจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์กองกลาง โดยเล็งไปที่จูดเบลลิงแฮมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายอีกคนหนึ่ง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด confirm นะครับจากวิดเวลนะ เป็น top list เลยอะ่ะ จะแดงเดือดกันอีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วแมนยูนี่สู้ลำบากด้วยอะ <laughs> มาที่ข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจมส์รอบสันครับผู้สื่อข่าวจากโกเทียซีรายงานข่าวบอกว่ามาคัตแรดฟอร์ด ได้ทำการติดต่อสอบถามหลังไมค์ ไปยังอดีตรุ่นพี่นะครับ อย่างเดลี่บินที่เคยอยู่แมนยู และปัจจุบันเนี่ยอยู่กับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัม และดอนนี่ฟานเดอร์เบก ถึงสไตล์ผู้เล่นที่เอริกเทนฮากชื่นชอบ เทนฮากชอบผู้เล่นแบบไหน ทางตัวของแรชชี่จะได้ปรับตัวนะครับ ให้เกิดความประทับใจ ตอนนี้นะครับมาคัตแรดฟอร์ดกำลัง เขาเรียกว่าเก็บตัวด้วยสภาพความฟิตอย่างหนัก มีการวิ่งที่ชายหาดแล้วก็ เน้นการฝึกซ้อมกับลูกฟุตบอลมากขึ้น ก่อนกลับมารายงานตัวนะครับ ฝึกซ้อมในช่วง pre-season ก็แค่มึงส่งบอลมากขึ้น มึงวิ่งหาช่องมากขึ้น มึงช่วยเพื่อนวิ่งไล่บอลมากขึ้น แค่นี้เขาก็ happy แล้ว แล้วก็จบสกอร์ให้มันคมๆหน่อย มิเชลฟานเดอร์คลานครับ บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ของเดอะเทเลกราฟนะฮะ tier สองครับ สายเนเธอร์แลนด์ เปิดเผยว่า ยูเลียนทิมเบอร์นะครับ ถึงเหตุผลที่ตัวนักเตะปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมดูแล้วดิวเนี่ย น่าจะล่มสูงแล้ว ทางตัวของเจ้าหนูทิมเบอร์นะครับ ตัดสินใจว่าจะขออยู่กับอาแจกต่อ หลังจากได้รับคำเตือนของหลุยส์ฟันเกา ว่าเขามีโอกาสที่จะไม่ได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ปลายปีนี้ หากย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ได้ลงเล่นเป็นยังไง ArmMear วิเคราะห์ถูกจริงๆด้วยเป็นไง ต้องเพิ่ม tier ให้ผมแล้วนะครับ เป็น ศูนย์จุดสองหนึ่ง <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ มันก็พอจะเดาได้นะฮะ โดยก่อนหน้านี้นะครับ ฟานเดอร์คานเคยแสดงความมั่นใจว่าทิมเบอร์จะย้ายตามเอริกเทนฮากมาอยู่ที่แมนยูอย่างแน่นอน แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ เอ่ยนะครับ บอกผ่านทาง Sky Sport ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว และต้นเหตุปัจจัยสำคัญก็คือหลุยส์ฟันเกานั่นเอง โถจานหลุย ดีลนี้ล่มลงแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งที่จริงๆตัวนักเตะพร้อมจะย้ายมาแล้ว เอเย่นของเขาบินมาที่ลอนดอน เพื่อเจรจากับตัวแทนของสโมสรเลย ตามที่พวกคุณเห็นภาพไปก่อนหน้านี้ ซึ่งนี่เรื่องจริงนะครับ เอเย่นของทิมเบอร์บินมาที่ลอนดอน ที่เป็นสถานที่ตั้งออฟฟิศของแมนยูจริงๆ ฟันเกาบอกกับทิมเบอร์ว่าโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย มันคงจะลดลงไปนะ ถ้าเกิดเขาย้ายทีม และเขาไม่สามารถเป็นตัวจริงได้ หลุยส์ฟันเกาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน ทำให้ทิมเบอร์เนี่ยเกิดความลังเล ถ้าเกิดเขาย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาต้องพบการแข่งขันกับลาเฟลวาราน แฮร์รี่แม็กไกวร์ ที่ยูไนเต็ดยังมีนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์ฝีเท้าดีๆอีกหลายคน โอกาสที่เขาจะไม่ได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ มันก็มีสูงนะ เขาเป็นนักเตะที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เขาต้องการเวลาในการลงสนาม ผมมั่นใจว่าเอริกเทนฮาก ต้องการที่จะค่อยๆ ให้เขาปรับตัวเข้าสู่ทีมใหม่ ลีกใหม่ และให้เวลาเขาลงสนามในเวลาที่มันเหมาะสม ดังนั้นเนี่ย คือเหมือนกับหมายความว่า ถ้าเกิดทิมเบอร์ย้ายตามเอริกเทนฮากไปอยู่ที่แมนยู ก็คือจะอารมณ์ประมาณค่อยๆให้โอกาสในการลงสนาม ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ทางตัวทิมเบอร์เนี่ย ถ้าเกิด ไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ไม่ได้ลงเล่นบ่อย หลุยส์ฟันเกาแม่งก็บอกแล้วว่า เฮ้ย ถ้าเกิดมึงไม่ได้เป็นตัวจริงที่นู่นคือเรียบร้อยเลยนะ ใจน้องมันไม่สู้ด้วยปะวะ <laughs> ถ้าเกิดเอ็งของจริงอ่ะ เอ็งแย่งตำแหน่งแฮร์รี่แม็กไกวเออร์ได้อยู่แล้วน้อง ลาเฟลวารานก็เข้าโรงพยาบาลบ่อย มนุษย์เยือกแข็งก็ ฟอร์มไม่ค่อยคงเส้นคงวา อ่าโอเคตามนี้นะครับ เท่ากับว่าดีลของทิมเบอร์นะ โอกาสล่มเนี่ยโอ้โหสูงมากๆแล้ว ส่วนนาฟานเดอร์คาร์เนี่ย ที่ออกตัวแรงนะครับในดีลนี้ แกบอกเลยว่าล่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำหมีนะครับ เท็ดดี้เชลลิงแฮม ออกโรงห่วงเอริกเทนฮาก ว่าการเสริมทัพแค่เฟรงกี้เดยองเพียงแค่คนเดียวไม่เพียงพอ จี้บอร์ดบริหารนะครับ ให้รีบช่วยนะ ให้รีบเสริมทัพโดยด่วน แล้วก็แสดงความห่วงใยเฟรงกี้เดยอง ในการมาปรับตัวนะครับ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เรื่องง่าย เอริกเทนฮากจำเป็นได้รับการเสริมทัพด้วยผู้เล่นที่มี character และฝีเท้าที่มันเหมาะสมนะ เราต้องเตรียมพร้อมในการรับความท้าทาย เมื่อได้มาลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ผมเห็นข่าวเกี่ยวกับเฟรงกี้เดยองแล้ว เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่ตัวเขายังไม่เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาเลย เขาผ่านการลงเล่นให้กับบาร์เซโลนา ทีมที่ได้รับการคาดหมายว่าสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทุกทีม ซึ่งนั่นมันจะไม่เกิดขึ้นง่ายๆ อย่างแน่นอนในศึกพรีเมียร์ลีก เพราะทุกนัดมันคือสมรภูมิ มันคือสนามรบ คู่แข่งจะวิ่งเข้าใส่คุณ มันมีความรวดเร็วและคุณภาพของลีก จะเป็นอะไรที่ทำให้เทนฮากและเดยอง ตกใจอย่างแน่นอน ยูไนเต็ดมีสิทธิ์จะเจอซีซั่นที่โกลาหลอีกครั้งหนึ่ง เราต้องรีบมองไปถึงการคว้าตัวผู้เล่น ห้าถึงหก คนเลย คุณควรนำผู้เล่นที่มี character ที่เหมาะสม ฝีเท้าที่ดี พร้อมจะยอมรับงานหนักในการพาสโมสรแห่งนี้ กลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นให้จงได้ ก็คาดหวังให้บอร์ดบริหาร support นะครับ เอริกเทนฮาก นาโจทานเทียสามครับ นักข่าวสายอิสระเมืองแมนเชสเตอร์ ริชาร์ดอาร์โน หลังจากที่มีเหตุการณ์แฟนบอลไปประท้วงที่บ้าน แล้วริชาร์ดอาร์โนเนี่ยก็ไปคุยใช่ไหม เปิดจงเปิดใจแล้วก็มีการเปิดเผยถึงแผนงาน งบประมาณในการเสริมทัพ สองร้อย ล้านปอนด์ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ รวมถึงเรื่องต่างๆภายในสโมสรนะครับ อ่า สามารถไปฟังได้นะ คลิปที่แล้วนะครับ ผมสรุปไว้แล้ว นาโจทานบอกว่าริชาร์ดอาร์โน ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังโดนบันทึก กำลังโดนอัดคลิปในการพูดคุยกับแฟนๆ มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะครับ เขารู้สึกผิดหวังนะที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไป แต่ตัวเขานะครับก็คิดไว้แล้วว่ามันสามารถเป็นไปได้ มันสามารถเกิดขึ้นได้ ในการโดนอัดคลิปวิดีโอเนี่ย จริงๆก็น่าเห็นใจแกเหมือนกันนะริชาร์ดอาร์โนอ่ะ แค่แกยอมมาคุยกับแฟนบอลซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เอ็ดวูดเวิร์ดตระกูลเกลเซอร์ไม่เคยทำผมว่าก็จะใจแล้วนะ และการที่เปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดมีงบประมาณเท่านี้ แล้วก็มีความพร้อมนะในการเดินดีล รวมถึงเรื่องอื่นเนี่ยมันจะไปกระทบกับแผนงานของสโมสรรวมถึงตำแหน่งของแกหรือเปล่าเพราะแกก็จะหนักจัดเต็มไปพอสมควร <laughs> แต่สำหรับตัวผมนะผมก็คิดว่าทีมอื่นโดยเฉพาะบาร์เซโลนาเนี่ย ก็ไม่คิดว่าแมนยูมีตังค์แค่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์หรอก มันอยู่ที่การเจรจามากกว่าเดอะมิลเลอร์ครับเรนข่าวบอกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ด มีแววในการพลาดตัวบอร์ดแมน ถ้าเกิดพลาดตัวบอร์ดแมน จะหันไปให้ความสนใจนะครับในการคว้าตัวเอริกไบยี่ที่ดูที่จะไม่ค่อยมีอนาคตกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สัญญาของไบยี่นะครับเหลืออีกสองปีมีออปชั่นนะครับขยายสัญญาได้อีกหนึ่งปี แล้วก็กำลังรอดูนะครับว่าจะได้ย้ายไปไหนนะเพราะตัวนักเตะแสดงความต้องการ ในการย้ายทีม มหากาพย์เฟรงกี้เดยอง part ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กำลังปรึกษาหารือกันเป็นภายใน เกี่ยวกับเรื่องในการยื่นข้อเสนอ bid ใหม่นะครับในการยื่นซื้อตัวเฟรงกี้เดยอง ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า มันรีไซเคิลข่าวชัดๆดีลนี้นะครับจะมีความสำคัญและมีความเป็นไปได้สูง ไอการยื่น bid รอบใหม่เนี่ยมีความสำคัญมากๆหลังจากที่ bid แรก ดีลแรกเนี่ยยื่นข้อเสนอไปหกสิบล้านปอนด์เอ้ยไม่ใช่หกสิบล้านยูโร บวกกับ add-on นะครับโดนปัดทิ้ง การเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาร์เซโลนายังคงดำเนินการอยู่ ดีลจะเข้าสู่ขั้นตอนที่มันสำคัญมากๆเป็น key แล้วเออ key อะนะเฟรานมาติเนสครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงบาร์เซโลนา และตอนนี้นะครับบาร์ซ่า ได้เริ่มทำงานครับในการพยายามคว้าตัวเซ็นสัญญากับแบร์นาโดซิลบาแล้ว เริ่มแล้วนะครับแผนการในการนำนักเตะคนนี้นะฮะ ที่ว่ากันว่านี่คือตัวแทนของเดยอง แบร์นาโดซิลบาโอ้โหเข้ากับระบบบอลของ ซาบี้เลยนะ ระบบ สี่ สาม สาม เนี่ยคือเป็นคนที่ซาบี้แกชอบมากและแกต้องการตัวมาก อย่างไรก็ตามนะครับไอ้ข่าวก่อนหน้านี้ที่มีการคาดการณ์ว่าเฮ้ย จะแลกตัวหรือเปล่าบาร์เซโลนาจะเอาเดยองไปแลกกับแบร์นาโดซิลบาหรือเปล่านะมาติเนสนะครับบอกว่ามันจะไม่ได้รับการพิจารณานะ คือมันจะไม่เกิดขึ้นโดยทางบาร์ซ่านะครับจะรอข้อเสนอ ที่ปรับปรุงมาใหม่จากทางแมนยูกำลังรอ bid ใหม่เท่ากับว่า bid ต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสำคัญมากๆถ้าเกิดบาร์เซโลนาตอบรับคือจบเลยครับมหากาพย์ สี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงในทันที ส่วนน้าโรเมโรนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีใครคิดถึงน้าแกบ้าง เมื่อวานนะครับไอ้ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อสองวันที่แล้ว ผมลืมอ่านข่าวนะผมเจอมาเหมือนกัน น้าแกก็ยัง top form ไม่เลิกนะฮะ แกบอกว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผมบอกว่าบาร์ซ่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะปิดดีลเดยองกันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> มันแอบจะไปกระทบนะกับการเดินดีล ทั้งในฝั่งของบาร์เซโลนาแล้วก็ตัวของแฟรงกี้เอง มันทำให้กระบวนการต่างๆมันถึงขนาดหยุดชะงักไปเลยพักนึงอ่ะ ก็เพราะว่าผมไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละผมมั่นใจว่าถ้าผมไม่ได้ให้ข่าวนี้ออกไปถ้าผมไม่ได้เป็นคนกระจายข่าวนี้ออกไปป่านนี้เฟรงกี้เดยองเป็นนักเตะคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว โรเมโร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยืนยัน เป็นยังไงบ้างครับเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เด็กผีคงจะพิมพ์นะฮะว่าไม่ต้องพูดแต่แกเป็นนักข่าวคนแรกจริงนะครับที่รายงานข่าวนะเรื่องของแมนยูกับเดยองอ่ะ ผมยังขยี้ตายจำได้เฮ้ยกูฝันไหมวะแมนยูกับเฟรงกี้เดยอง ไอ้ทีแรกคิดว่าเขา list รายชื่อมาขำๆเกลเซอร์นะครับน่าจะทราบดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดพลาดดีลนี้ พอขนาดเพิ่งแต่งตั้งเอริกเทนฮากมารับงานคุมทีมนี่เป็นนักเตะคนที่สำคัญที่สุดของตลาดรอบแรก ของโปรเจกต์เขา คุณยังไม่สามารถไปเอามาได้เลยอะ่ะ แล้วก็ไม่มีทีมอื่น ที่มาแย่งตัวในการคว้าตัวเดยองด้วยถ้าเกิดดีลนี้แมนยูทำไม่ได้นะผมบอกเลยโอ้โห เละ ยึดข้อมูลจากวิดเวลนะครับ ช่องว่างนะฮะ ก่อนถึงจุดที่ราคามันลงตัว สำหรับเฉพาะเงินต้นนะครับผมว่า add-on อาจจะ ไม่ใช่ปัญหาเท่ากับเงินต้นนะเพราะทางบาซ่าเนี่ยเขาต้องการเงินสด ช่องว่างนะครับเหลือที่ตัวเลขประมาณ แปดจุดห้า หรือ สิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับรายงานจากไมค์เบอร์ไวผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสูงสุดของประเทศเนเธอร์แลนด์ เฟรงกี้เดยองและตัวแทนของเขาตั้งใจที่จะนิ่งเงียบตั้งใจที่จะไม่พูดถึงเรื่องย้ายทีมเลย ความจริงก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่กำลังยื่นข้อเสนอ ในการคุยกับบาร์เซโลนาเนี่ยมันเป็นการยืนยันว่าตัวผู้เล่น เปิดกว้างในการย้ายทีม ตัวผู้เล่นเนี่ยโอเคเขาพร้อมนะครับในการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะแนวทางของยูไนเต็ดจะไม่ยื่นข้อเสนอใดๆนะฟังดีๆนะเพราะแนวทางของยูไนเต็ดก็คือแมนยูเนี่ยจะไม่ยื่นข้อเสนอใดๆก่อนที่จะได้รับการยืนยันว่าตัวผู้เล่นพร้อมนะครับในการย้ายมาร่วมทีมนั่นเองอันนี้ยืนยันจาก tier หนึ่งประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับว่าตัวนักเตะ open ต้องการมาจอย ก็รีบยื่นไปตามที่บาร์เซโลนาเขาต้องการ จะได้มาจอยกัน ไอ้ผมอะ ถามว่าอยากได้ไหมแฟรงกี้เดยองเนี่ยส่วนตัวผมไม่ได้อยากได้ แต่เอริกเทนฮากเขาต้องการ แล้วก็เป็นดีลที่แมนยูไม่มีแผนสองแผนสามแผนสี่แผน A B C D E H เลย คือมึงจะซื้อให้ได้ เพราะฉะนั้น ก็ ไปจัดการให้มันจบๆไป ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ หวังว่า สัปดาห์นี้จะจบได้แล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ